สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วค่ะ เพิ่ <laughs> งจะอาบน้ำเสร็จ สระผมด้วยวันนี้เมนูคิดยากง่ายๆเลย เนื้อโคขุนย่าง ฝากตา ซื้อ ได้มา10 ไม้ <laughs> เมนูคิดยากอยากกินมากเลยอะ่ะ วันนี้เรามากินเนื้อโคขุนนะคะเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ <laughs> มากินกันเลย อันนี้ซื้อมานะคะ ไม่รู้อร่อยเปล่าจานนี้ <laughs> เมนูคิดยากอยากกินมากเลย10 ไม้ มีแตงกวาแก้มด้วย มากินกัน ก็ป้าก็ขอฝากเพื่อนๆลูกหลานทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะ มากินกันค่ะ น้ำลายแตก <laughs> อร่อย <laughs> เนี่ย นั่งกินเสร็จแล้วหน้าบ้าน ป้าที่สายเนื้อนะป้าชอบกินเนื้อมากเลยอะ เป็นคนที่ชอบกินเนื้อ10 ไม้ชิวๆหมดแน่นอน <laughs> กินกัน เหมือนเดิม ปิดร้านอาบน้ำแล้วก็กินข้าวกัน ชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ ตื่นเช้ามา อาบน้ำแปรงฟัน ดูแลหลานพาหลานแต่งตัวไปโรงเรียน ไปโรงเรียนปุ๊บ เปิดร้าน ขายของเสร็จปุ๊บตกเย็นไปรับหลาน รับหลานเสร็จปุ๊บกลับมาทำกับข้าว กับข้าวทำให้ครอบครัวกินปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ปิดร้าน อาบน้ำมาถ่ายคลิปต่อ วนลูปอยู่แค่นี้แหละชีวิต นับก็คนหนึ่งแก้ว <laughs> น้ำลายแตกแล้วใช่ไหม <laughs> ดังไงเด้อ วันเนี้ย บ้านป้าอากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนเช้าเย็นกวันร้อนมากๆอ่ะ ตกเย็นเนี้ยตกกลางคืนเนี้ยเย็นเลยอากาศเหมือนฤดูหนาวเลย แต่ว่าที่ป้าดูข่าวนะ บ้านป้าเริ่มเย็นแต่ภาคอีสานพายุเข้า น้องสาวนะน้ำท่วมเลยตอนเนี้ย ข้าวมัด <laughs> ถูกใจเนื้ออร่อย อากาศเดิมๆมืดมืดตื้อ อืม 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 อร่อยมาก น้ำเก๊กฮวย ป้า ตอนนี้เหมือนเสพติดนะ เสพติดว่า อยากจะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มีความสุขอะมันปล่อยชีวิตตัวเองนะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุขทำไปเลย เกิดครั้งเดียว ตายก็ตายหนเดียว เพราะฉะนั้นชีวิตหนึ่งเนี่ย เราทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเลย อย่าไปแคร์อย่าไปซีเรียส ชีวิตก็คือชีวิตเราไม่ขอให้กิน จริงไหม อืม อืม ป้าเขาบอกว่า อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขเราทำไปเลย เกิดมาครั้งหนึ่งเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว เราทำแล้วเรามีความสุขก็ทำไปเลย ไม่ต้องแคร์ใคร เขาไม่ได้มาเลี้ยงเรา เราทำกินของเราเอง จบ <laughs> ไป ป้าก็ เนี่ยป้าเลยทำตรงเนี้ยป้ามีความสุขป้าก็ทำไปป้าก็เลยแบบเฮ้ย มันก็มีความสุขนะ ตรงเนี้ย ป้าก็ ขอฝากเพื่อนๆลูกหลานทุกคน ช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะ ชอบมากเลย ไปละบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะคะบ๊ายบาย